ครับก็สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ คุณครูจะมา เขาเรียกว่าเป็น รีวิวเนาะรีวิวงานผลงานนักเรียนที่ ได้ส่งเข้ามานะครับ ที่คุณครูได้สร้างเป็น Google Site นะครับ เสร็จแล้วก็นักเรียนได้ ส่งงานเข้ามานะครับ Google Site ที่คุณครูสร้างครูก็ส่งเป็นลิงก์กลับไปให้นักเรียนในไลน์กลุ่มนะครับแล้วนักเรียนก็ใช้สมาร์ทโฟนนะครับในการส่งงานในการเข้าเรียนกลับมานะครับ ทีนี้มาดูว่าผลงานของนักเรียนที่ส่งกลับมานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เข้ามาที่ไลน์กลุ่มนะครับ ตรงนี้ ซึ่งผู้เรียนแต่ละคนนะครับก็จะอยู่ในไลน์กลุ่มอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นไซต์นะครับเป็น Google Site ที่คุณครูได้สร้างขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ให้นักเรียนนั้นนะครับได้เข้าไปศึกษาได้เข้าไปเรียนรู้นะครับ ข้อมูลต่างๆในช่วงที่มีโควิดระบาดนะครับ ก็ไม่สามารถมาเรียนออนไซต์ปกติได้ก็ใช้ช่องทางนี้ในการศึกษาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวไปดูด้านล่างสุดเลยนะครับ โอเคอ่าตรงนี้จะเป็นลิงก์ส่งงานนะครับเสร็จแล้วส่งเสร็จแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ เข้าไปดูในลิงก์ที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นการส่งงานของนักเรียนเข้ามานะครับ งานที่นักเรียนส่งมาก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งมีทั้งไฟล์รูปภาพนะครับมีทั้งคลิปวิดีโอนะครับมีทั้ง กราฟิกการออกแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่างานนั้น จะเป็นเรื่องอะไรที่นักเรียนได้ส่งกลับมานะครับ อันนี้จะขอยกตัวอย่างนะครับเป็น ผลงานของ จตุพัฒน์ก็แล้วกันนะครับ จตุพัฒน์คำจันทร์นะครับอันนี้จะเป็นกราฟิกนะครับกราฟิก ออกแบบอันนี้ให้นักเรียนออกแบบนะครับ อ่าอันนี้เป็นผลงานของจตุพัฒน์นะครับ หัวข้อคืออิทธิพลที่ประเทศไทยได้รับจากชาติตะวันตกนะครับอันนี้เป็นผลงานของนักเรียนใช้สมาร์ทโฟนในการออกแบบ โอเคนะครับก็ ผลงานของนักเรียนก็ขึ้นอยู่กับ ความสามารถที่นักเรียนจะออกแบบหรือทำมาส่งได้บางคนก็ทำในสมุดนะครับบางคนทำก็ทำในสมุด ดูตัวอย่างนะครับทำในสมุดก็เสร็จแล้วก็ถ่ายภาพ ถ่ายภาพเสร็จแล้วก็ส่งกลับมานะครับ อ่าอันนี้ทำในสมุดนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็ส่งกลับมานะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมาเรียนปกติ ปกติเราจะต้องส่งสมุดในห้อง แต่คราวนี้เราส่งไม่ได้ เราก็จำเป็นจะต้องเอ่อส่งใช้ช่องทางออนไลน์นะครับ โดยสมาร์ทโฟนของนักเรียนเนี่ยเป็นตัวกลางนะครับ คุณครูก็ส่งลิงก์ข้อมูลให้ในไลน์กลุ่มนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งข้อมูลกลับมานะครับ ในไซต์ที่คุณครูได้สร้างนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอนะครับ ตัวอย่างคลิปวิดีโอการนำเสนอผลงานของผู้เรียนนะครับ
ดีดีผู้ดีทำดีสวัสดีค่ะชื่อนางสาวศรีไทยคงสามนะคะอยู่ชั้นม สี่ทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบสามสำหรับการนำเสนองานในวันนี้นะคะหนูก็จะเลือกเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องสงครามครูเสกค่ะสำหรับการไปศึกษาและก็รวบรวมข้อมูลมาจากเว็บครูบ้านนอกนะคะ ก็คือสงครามครูเสกเป็นสงครามที่มีระยะการทำสงครามเกือบ สองร้อย ปี เป็นสงครามทางศาสนาและขับไล่
อันนี้เป็นผลงานของนักเรียนนะครับ ที่นำเสนอผ่านคลิปวิดีโอนะครับ ที่คุณครูได้รีวิวนะครับให้กับในคลิปวันนี้นะครับ ในคลิปนี้ได้ได้ดูนะครับ ว่านักเรียนส่งงานมาแล้วโอ้โหมีเยอะมากเลยนะครับ นักเรียนส่งงานมาแต่ละห้องก็จะมีแยกเป็นห้องนะครับ เป็นชื่อชั้นเลขที่นะครับ วิชาเป็นเรื่องที่ส่งมาอันนี้คุณครูก็เปิดดูไฟล์จนตาลายเลยนะครับ ตรงนี้ก็แยกออกมาเสร็จแล้วครูก็ไปลงคะแนนให้นะครับ ตรงนี้นอกจากส่งงานแบบออนไลน์แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ยังมีการสอบออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนอยู่บ้าน ดูข้อมูลศึกษาข้อมูลนะครับ ได้ด้วยตนเองได้นะครับ ในคลิปวิดีโอที่จะนำเสนอออกมานั้น ก่อนจะนำเสนอได้มันก็ต้องวางแผนนะครับกำหนดเรื่องที่จะศึกษาหัวข้อที่จะศึกษานะครับ ถึงจะนำเสนอออกมาได้แล้วดูตัวอย่างอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว พิรดา โพขาว ชั้นม สี่ทับหนึ่งเลขที่สามสิบสี่ วันนี้จะมานำเสนอ เรื่อง การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์
อ่าอันนี้นักเรียนก็นำเสนอที่บ้านนะครับนำเสนอเสร็จนะครับ นักเรียนพอใจในผลงานนักเรียนก็ส่งไฟล์เนี่ยไฟล์กลับมา อันนี้คุณครูไม่จำกัดในเรื่องของอความคิดในการวางแผนของนักเรียนนะครับ นี่เป็นการฝึกเนาะเป็นการฝึกให้ผู้เรียนได้ คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นนะครับในช่วงสถานการณ์ณขณะนี้ คุณครูก็เลยนำกระบวนการ Active Learning นะครับเข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ถึงแม้ว่าในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ในภาคเรียนที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี้ย นะครับไม่ไม่ อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า เป็นการช่วยนะครับนักเรียนนะครับเป็นการแก้ปัญหาระหว่างครูกับนักเรียนนะครับด้วยกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะได้ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครูก็ว่าโอเคนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วมีข้อดีข้อด้อยตรงไหนเดี๋ยวใน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนคราวต่อไปเราก็นำมาปรับปรุงนะครับเพื่อใช้ในการพัฒนาผู้เรียนต่อไปนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับคุณครูก็คงจะต้องจบ นะครับในเรื่องของการ รีวิวงานนะครับที่นักเรียนส่งมาแล้วเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับแล้วส่งมายังไงแล้วติดตามข้อมูลตัวเองหลังจากส่งได้ยังไงนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับในการจะทำคลิปวิดีโอในเรื่องของการศึกษาต่อไป ให้ให้กำลังใจกับคุณครูแล้วก็นักเรียนต่อไปนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็คงจะพบกับ นักเรียนนะครับหรือว่าผู้ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอตรงนี้คุณครูหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการใช้ในการจัดการศึกษานะครับในการวางแผนการจัดการศึกษาหรือในการเรียนการสอนในห้องเรียนต่อไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องกล่าวคำว่าคิดดีพูดดีทำดีสวัสดีครับ